อยากให้พี่จันทรเล่าหน่อยว่ามาขับแท็กซี่ได้กี่วันแล้ว
ได้3 วันครับ
ครับทำไมต้องมาขับแท็กซี่ในเมืองหลวงเที่ยวนี้
เพราะว่า แต่ก่อนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพนี่แหละครับแต่ว่า พอมีเงินทุนสักหน่อยก็อยากจะกลับไปทำเกษตรลองไปทำแบบอิสระมันแต่ไปแล้วมันไม่ใช่ครับมันไม่ไหว
ไปปลูกอะไรไว้ที่บ้านที่กำแพงเพชร
ตอนแรกปลูกมันก่อนครับ
อืม
ปลูกมันของตัวเองด้วยเช่าเขาด้วย ถ้ารวมก็ประมาณ50 ไร่ครับ
อืม
เงินที่ได้ไปก็ไปลงทุน
อืม
ทีนี้ปีแรกไปมันฝนมันดีเกิน
อืม
ทำไม่ได้มันก็เน่าครับ
อืม
แล้วก็เปลี่ยน
ข้าวโพด
มาเป็นข้าวโพดพอทำข้าวโพดแล้งอีก
อืม อืม ลงพระรามเก้าตรงนี้แรง
ครับใช่ครับ
หมดทุนไปเท่าไหร่เลยเนี่ย
น่าจะร่วมแสนครับ
ครับ
สี่
อืม แล้วเอาเงินเอา หาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกกัน
เอาจริงตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับ
อืม
กู้ครับ
ไปกู้มา
ใช่ครับ
กู้จากไหน
นอกระบบบ้างแล้วก็ อาศัยธกสก็ใช้เครดิตของพ่อด้วยครับ
อืม
ธกสปีที่แล้วกู้มาแสนหนึ่ง
ครับ
เพื่อมาลงทุน แล้วก็ไม่ได้
อืม